สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน เจอกันอีกแล้ววันนี้ฮะ จัดชุดโปรโมชั่นก่อนติดตั้งวันพรุ่งนี้ฮะ 12 นิ้วตู้ฟาดครับ ใส่ใน All New d-max ครับ เลือกหุ้มหนังเป็นสีดำตัดด้วยแดงครับ 12 นิ้วเลยนะครับ มาดูกันครับ ด้านหน้านะครับ เป็นแผงประตู 8644 นะฮะ นี่ครับ มี power นะฮะ 4 Channel VR Pro นะฮะ 419 ทำหน้าที่ขับ 8644 ฮะ ส่วนชุดแผงหลังนะครับ ก็จะมี power นะครับ ตัวนี้ฮะ VR Pro 419 เหมือนกับประตูหน้านะครับทำหน้าที่ขับแผงหลัง 8644 ครับ เลือกใช้ไฟเป็นสีแดงเลยสำหรับคันนี้ฮะดุดันกันเลยทีเดียวฮะ นานๆจะเห็นสีแดงครับ เลือกใช้คาปานะครับ จาก KX 1 ล้านไมโครตัวแบนฮะสำรองไฟนะครับตัวนี้ฮะ ให้เบสตึงๆกันไปเลยฮะ ไม่ต้องห่วงกระแสไฟนะครับ 5,008.1 ฮะ power ตัวใหญ่ทำหน้าที่ขับ 12 นิ้ว โครงหล่อ 180 แม่เหล็ก 2 ก้อนฮะ ไฟในตู้เป็น RGB เปลี่ยนสีได้นะครับ ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับ งานโปรโมชั่นนะครับ ชุดติดตั้งแบบนี้นะฮะ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ที่ YouTube Studio รวมถึง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ นี่ฮะ 0812811259 ฮะ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ รีวิวก่อนติดตั้งฮะ โอเคครับ ลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปฮะ สวัสดีครับ